ถึงระยะ4 ถึง 5ค่ะ วันนี้ดิฉัน ป่วย คือดิฉันมีอาการ เหนื่อยแล้วก็ ฉี่เป็น สีเหลืองนะคะ แล้วก็ วันนั้นเป็น ถึงขั้นสลบไปเลย ก็มีเพื่อนกัญญาแสงสุวรรณนะแกโทรรถ1669นะคะว่าพาไปที่โรงพยาบาลดงหลวงค่ะ ก็เขาก็ให้ดิฉันนอนอยู่ที่โรงพยาบาล ประมาณ9 วันค่ะ ก็ใส่อะไรเยอะแยะทั้งน้ำเกลือทั้งอะไรยาฆ่าเชื้อด้วยนะคะ วันนี้ดิฉันก็ ก็ได้ คุณหมอให้ดิฉันออกจากโรงพยาบาล9 วัน แล้วก็แกให้ส่งดิฉันไปที่โรงพยาบาลมุกดาหารค่ะ ก็ผลตรวจออกมาบอกว่าดิฉันเป็นมะเร็งตับ ระยะ 4-5 แล้วก็คุณหมอก็จะส่งไปที่ โรงพยาบาลอุบล ก็ให้ดิฉันไป วิจัยโรคที่โน่นพอดีคุณหมอเชี่ยวชาญบอกว่าดิฉัน ป่วยเป็นมะเร็งเกิดจากวัคซีน ฉีดวัคซีนโควิดเข็มที่4นะคะ ดิฉันก็ คุณหมอก็ให้ยาดิฉัน เป็นยา บำรุงเลือด แล้วก็เป็นยาบำรุงร่างกายแค่นั้นค่ะ2 อย่าง แล้วก็ บอกดิฉันว่าก็ให้รักษาไปตามขั้นตอน แล้วก็บอกดิฉันว่าดิฉันน่ะ มีโอกาสอายุไม่นานไม่เกิน2 เดือน ดิฉันก็เลยวันนั้นดิฉันก็คุยกับอาปู บอกว่าไปคุยให้อาปูบอกฟังว่าดิฉันเป็นมะเร็งเป็นโรคมะเร็งนะคะมะเร็งตับ คุณหมอไอ้กันอาปูบอกว่าไอ้ทานงาดำนะดิฉันก็ทานงาดำค่ะเช้า3 เม็ดเที่ยง3 เม็ดเย็น3 เม็ดแล้วก็ก่อนนอน3 เม็ด
เดี๋ยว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 
ได้บอกกิน
เพื่อนเพื่อนจะได้สังเกตอาการตัวเองด้วยนะครับลองเล่าให้ฟังหน่อยว่าไอ้คนที่มันเป็นโรคมะเร็งตับเนี่ยนะครับอาการในแต่ละวันน่ะมันเป็นยังไงบ้าง เหมือนกับผมเป็นหรือเปล่าก็คือว่า
มัน
หนึ่งนะฉี่เป็นเลือดนะแน่เอ้ยไม่ใช่ฉี่สีเหลืองตัวเหลืองแล้วก็ตาเหลือง
ค่ะ ค่ะ
เป็นเหมือนกันหรือเปล่าไม่รู้แล้วก็เบื่ออาหาร
ค่ะ ค่ะ
นะครับกินอะไรก็มันก็ไม่ย่อยและเกิดปัญหาการท้องผูก
ค่ะใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
และสิ่งสำคัญคือแต่สิ่งสำคัญคือไอ้ตอนกลางวันเนี่ยเวลานั่งจะทำอะไรมันจะหลับอยู่ท่าเดียวใช่ไหม
ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์ใช่ค่ะ
อืม
เป็นเหมือนกัน
แล้วตอนกลางคืนก็จะนอนหลับก็ไม่ค่อยจะหลับ แล้วก็ปัญหาตามมาก็คือว่า
ค่ะ
มันจะฉี่บ่อยกว่าปกติคล้ายๆคนเป็นเบาหวานใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่าโอเคนะครับพวกเราที่ฟังไว้แบบนี้นะครับอาการของคนที่เป็นมะเร็งตับเนี่ยนะครับผมมั่นใจว่า
เอา
คล้ายๆกันทุกคนแหละครับคือแบบเนี้ยตาเหลืองตัวเหลืองฉี่เหลือง อ่อนเพลียไม่ค่อยมีแรงนะครับ กินอาหารไม่ค่อยได้ นะครับตอนกลางวันไม่อยากหลับแต่มันมักจะนั่งหลับตอนคืนอยากหลับแต่มานอนไม่ค่อยจะหลับแล้วก็เข้าห้องน้ำบ่อยเหมือนทุกคนเป็นเบาหวานเลยนะครับนี่คืออาการพื้นฐานของคนที่เป็นเกี่ยวเรื่องของมะเร็งตับนะครับหรือว่าตับแข็งเหมือนที่ผมแล้วก็พี่ยศดาวันคนเนี้ยก็เป็นอยู่ ต่อมาอาปูแนะนำต่อครับผม
ค่ะ อาปูแนะนำให้ทานงาดำกับผัดเม็ดค่ะพุทธอัน
ครับ
ดิฉันก็ทานไอ้งาดำแล้วก็ผัดเม็ดตอนเช้าก็3 เม็ดเที่ยง3 เม็ดเย็น3 เม็ดก่อนนอน3 เม็ดแล้วก็ผัดเม็ดเดียวเพราะว่าดิฉันอะเป็นเลือดจางด้วยค่ะเพราะว่า
อืม
หลังจากที่เราเป็นมะเร็งตับเนี่ยเขาจะบอกว่าเราเป็นเลือดจางด้วยมันจะจางมากแต่พอเราทานไอ้เม็ดเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยในการฟื้นฟูเลือดของเราให้มันเข้มข้นนะคะ
ครับ
อาจารย์ดิฉันก็ว่า ยอมรับเลยค่ะว่างาดำและผัดเม็ดนี่ทำให้ดิฉัน มีอาการที่มันหายนะคะคือมันปกติไปแล้วดิฉันดีใจมากค่ะที่
เดี๋ยว
ผลลัพธ์ของ
อย่ารีบอย่ารีบค่อยๆค่อยๆอย่าสั่นอย่าสั่น กินงาดำผักเม็ดอย่างที่ว่ามาเนี่ยนะครับเช้าสามกลางวันสามเย็นสาม
ค่ะ
นะครับกินไป
ค่ะ
ระยะเวลาเท่าไหร่บ้าง ระยะเวลาเท่าไหร่ครับ
ระยะที่ดิฉันเริ่มเป็นแล้วก็ดิฉันก็คุยกับ อาปูแล้วดิฉันก็ เอาทานเลยนะคะแล้วก็ต่อเนื่องจนวันที่19พฤศจิกายนที่ผ่านมาน่ะ หมอบอกว่ามันจะไม่นัดอีกแล้วนะเพราะว่า อันคุณน้านี่มันไม่เห็นไอ้ ค่าตับอะไรก็ปกติก็ดีหมดแล้วจะไม่สั่ง จะงดการ นัดนะคะ
หมายความว่ากินงาดำกินผักเม็ดไปเนี่ย กินไประยะเวลากี่วันกี่เดือน อ่า
อ๋อดิฉันก็
นะหมอ เออ
หมายดิฉันก็ทานตั้งแต่เริ่มดิฉันมีอาการค่ะจน ถึงปัจจุบันนี้ดิฉันก็ยังทานอยู่นะคะ ปัจจุบันนี้ก็ยังทานอยู่ค่ะ
เออ เข้าใจเข้าใจเข้าใจคำถามคือ ไอ้วันที่เรากินเนี่ย เช้าสามวันสามเย็นสามอ่ะ กินไปกี่วันกี่เดือน เราถึงรู้สึกดีจนไปหาหมอแล้วหมอบอกว่าไม่ต้องมาแล้วอะไรประมาณเนี้ยถามนิดหนึ่งตรงนั้นเพราะว่า หลายคนเนี่ย จะได้เข้าใจว่าการทานงาดำผักเม็ดหรือว่าไฟโตเอสเนี่ยนะครับเพื่อต้องการที่จะดูแลเรื่องเนี้ยมันต้องใช้ระยะเวลานิดหนึ่งอะไรประมาณนี้นะครับ ช่วยบอกระยะเวลาหน่อยได้ไหม
ค่ะได้ค่ะประมาณ8
อืม
เดือนค่ะประมาณ8 เดือนกว่าๆค่ะ
อืม อืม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 เนาะก็
ค่ะ
ก็พอๆกับผมเหมือนกันแต่ว่าในช่วงระยะเวลา8 เดือนเนี่ยนะครับ มันก็ค่อยๆมีอาการดีขึ้นเรื่อยๆถูกป่ะไอ้ฉี่ที่มันเหลือง
ค่ะใช่
มันก็ไม่ค่อยเหลือง แล้วก็อาการไม่ค่อยหิวอาหารมันก็ทานข้าวได้
ค่ะ
ไอ้การที่ตอนกลางวันนอนไม่นอนหลับมันก็ไม่หลับแล้วแล้วตอนกลางคืนก็นอนหลับปกติแล้วใช่ไหมแบบนี้
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
อืมอืมอืม
อันในช่วงที่เป็นน่ะอันท่านอาจารย์ในช่วงที่เป็นน่ะ
อืม
มือเรานี่มือเราจะกำไอ้รถไอ้ขับรถไม่ได้เลยมันจะกำไม่ได้มันจะ
อืมอืม
มันไอ้มันร่างกายเราจะไอ้มันอ่อนปวกเปียกไปหมดนะครับแล้วก็สั่นสั่นตลอด นะคะแล้วก็ในช่วงที่ฉันกินงาดำน่ะ อย่างนี้นะคะในช่วงที่มันตอบประมาณเดือนสองเดือนมันจะตอบมันจะ ปวดตรงที่ตับ ปวดตรงที่ตับก็ ปวดไม่แรงหรอกค่ะ ประมาณเดือนสองเดือนหลังจากนั้นก็มันจะปกติไปเลยนะคะ ที่ทานงา ดำนะคะ
อืม แล้วได้มีการไปตรวจเลือด ได้ไปทำ MRI เหมือนผมไหม
อ๋อดิฉัน
ไปตรวจเลือดไหม
คือไปตรวจค่ะไปตรวจ
อืม
ตลอดเลยค่ะ
ครับหมอส่งผลตรวจให้ไหม
แล้วก็ดิฉันก็ได้ เรียบร้อยแล้วค่ะได้มาเรียบร้อยได้มาวันที่5 พฤศจิกายนค่ะ
โอเคพี่ปูพี่แขกรบกวนส่งผลตรวจเลือดให้ผมหน่อยนะ
ครับเดี๋ยวผมกำลังตรวจสอบอยู่นะครับเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวผมแจ้งคุณเล็กอีกทีหนึ่งครับ
เออพี่แขกดูตรงผลเลือด RFT ครับ อัลฟาฟีโตโปรตีนในตรงนั้น นะครับมันจะประมาณไม่เกิน7อันนั้นคือเคสของคนปกติครับพี่
ครับครับ
ครับผมโอเคนะครับก็คือยืนยันจากเจ้าตัวนะครับในส่วนของเป็นมะเร็งตับเนาะนะครับ นะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ก็ดีใจด้วยดีใจด้วยแล้วก็ดูแลสุขภาพนะประพฤติตัวให้ดีก็คือว่า คนที่เป็นโรคตับเนี่ยส่วนใหญ่เกิดจากการมีปัญหาคือพักผ่อนไม่เพียงพอนะครับและเคสนี้นะครับเป็นเคสที่เกิดขึ้นจากตัวเองเนี่ยเป็นไวรัสตับอักเสบบี นะครับแล้วก็ไปฉีดวัคซีน นะครับแล้วมันก็กระตุ้นเหมือนกับผมเป๊ะเลยพวกเรานี่คือเหมือนกับผมเป๊ะเลยนะครับก็คือว่าเป็นไวรัสตับอักเสบบีแล้วก็พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอแล้วพอเวลาโควิดมาก็ไปฉีดยา เราเรื่องโควิด ผมเนี่ย ฉีดเข็มที่4เดินทางไปเวียดนามกับบริษัทเก่า กลับมาปุ๊บอาการกำเริบเลย นะครับแล้วก็ กินงาดำนะครับ กับไข่ขาวแล้วจนถึงปัจจุบันนี้นะครับก็ตรวจเลือดแล้วก็ผลปกติครับในส่วนของมะเร็งตับนะ มีใครอยากจะซักถามอะไร นะครับเพื่อให้เกิดความมั่นใจนะครับถามได้ หรือใครจะมีประสบการณ์อะไรดีๆนะครับมาเล่าสู่กันฟังในช่วงนี้นะครับก็เรียนเชิญได้เลยนะครับเรียนเชิญครับ
ค่ะสวัสดีค่ะพี่เล็ก
สวัสดีค่ะ